หมอมาหมอมาหมอมาใจเย็นหมอ หิวไม่ขึ้น <laughs> หิวไม่ขึ้น <laughs> เรียบร้อย เออเอาเข้าไป <laughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดู Behemoth ปืน Puncher กันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่า Behemoth ปืน Puncher ในครั้งนี้นะผมมีความพิเศษก็คือจะใช้โมดูล Shieldbreaker ไว้เฮ้ยหรือว่าโมดูลเจาะโล่ครับผมนะซึ่งตอนนี้โล่ม่วงมันระบาดจนน่ารำคาญมากเลยปืนแรงขนาดไหนก็ตามเถอะแต่พอยิงไปปุ๊บติดโล่ก็ยิงไม่เข้าใช่ไหมคราวนี้ครับผมผมก็เลยจะลองใช้โมดูล Shieldbreaker ดูอ่าซึ่งปืนนี้นะมันแรงมากๆเลยครับผมมันก็เลยทำให้โล่ม่วงนี่ขึ้นง่ายมากๆเพราะฉะนั้นเราต้องเจาะโล่เลย <laughs> สำหรับพลขับนะผมผมก็จะใช้ ตรงรุ่นเลยครับผมน้องอันไอ <laughs> ลุงอังเดรนี่เลยอ่า สำหรับโมดูลนะครับผมก็จะใช้นี่เลยครับ Nuclear Amplify Repair Amplify แล้วก็ Balance Unit ครับผมนั่นแหละนั่นแหละ ไปกันเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้า Behemoth ที่ใช้ Puncher และก็โมดูลเจาะโล่เนี่ย <laughs> จะเล่นมันสักขนาดไหนครับผมไปกันเลยว้าวลุยจุดสัญญาณครับผมด่าน สัญญาณ เครปีครับ มายังอ่ะแล้วนายลิงก์เราแล้วนายนายนายอยู่กับที่เหรอ ว้าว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  โอ้ยเสร็จเลย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยมันกระโดดได้เว้ย <laughs> เครปีกระโดดเว้ย อ่า จัดไป เออคิวปาอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนล็อกโดนล็อกโดนล็อกตาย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 ยันแม่ยันแม่ลงมา หูมันปะลุ่งปะลั่งปะลุ่งปะลั่งอยู่เลยเนี่ย เออ เอาให้สิ้น เอาไปอู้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  ไทฟอนครับ อยู่ไหนอีกอุ้ยนี่อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ เครปีเหรอ มาจ้ามาจ้าเรียบร้อยไปจ้า ไทฟอนครับ อุ้ยเฟเลียเฟเลียเฟเลีย แน่แน่มาบุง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 เลยนะฮะ อุ้ยปืนหมดแล้วปืนจะหมดแล้ว โอ้ย เฮ้ยเสานี้นะ เยอะโคตรเอามามา Behemoth ครับ เปลี่ยนเป้าอีกว้าว <laughs> ยังนัวไอ้นี่กันเนียนมานี่เลยนะ อืมอืม โดนล็อกขาอยู่ครับ โอเคครับผมเยอะจังเลยครับ <laughs> หนาแน่นอุ่นหนาฝาคลาลัง อุ้ยอุ้ยลูชดอลูชดอป่ะเนี่ยเฮ้ยกระทิงมา ว้าว โอ้โหไฟ ว้าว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  แล้วกระทิงมันรอ skill reflect เว้ย ยันแม่ลงไป เนี่ยแน่แน่เสร็จแล้วมันก็จะหนีเพื่อที่จะไปรอ skill reflect อันใหม่ ฉะนั้นเราต้องลุยปะวะ เรียบร้อย ตัวนี้อะไรไททันอีกดิ อ่าอ่าอ่า โอ้โหไททันเต็มบ้านเลยเต็มบ้านเลย ไปเอาไททันไปเต็มบ้านใช่ไหม เยอะจัดใช่ไหม โอ้โห reflect โว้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 เออว้ามันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยต้องต้องหนีต้องหนีให้พ้นก่อนหนีให้พ้นก่อน โอ้ยฮิวฮิวฮิวยันแม่ฮิวว้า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 วสกายรอสครับ โอ้ย โอ้ย <laughs> อู้ลูชดอมาลูชดอมา เรียบร้อยไป อ๋อ ขอโทษขอโทษอย่าเพิ่ง รอเหลือเกินหุยหับสดาน ว้าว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 เน้นมา อุ้ยหิวก่อนหิวก่อน จะจะไม่ใช่มันใช้โมดูลเจาะโล่อยู่ โอ้โห เออเอาเข้ามา <laughs> อ่าเฮ้ย นี่นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เฮ้ยไม่โดนว่ะ ฮู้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 ทะลุตึกไปได้ไงไม่ใช่แล้ว โอ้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  เฮ้ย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  เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวไม่ตายไม่ตาย อุ้ยฮอกฮอกฮอกเหรอบินแล้ว ว้าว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  โอ้โห มาโอ้โหลงมาตรงหน้านะมาเสิร์ฟเลยนะครับ โอเคครับ ฮิวก่อนครับผม นิดนึงครับผมขอสามสี่นัดพอ ติด last stand แล้วใช่ไหม เรียบร้อย <laughs> อู้อู้อู้หมอหมอหายตัวอีเครปี โอเคครับเราต้องรอมาก่อนเจาะโล่ เจาะโล่รอเลยนี่ไงนี่ไงเจาะโล่รอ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 เลย มาไหมมาไหมอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก come on come on baby เอายานแม่ใส่ลงไปครับ อ่ะเขาหนีแล้วว่ะ ตัวนี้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  เจาะโล่ให้ไม่ตายอู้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 เซราฟเซราฟสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วลงยังลงยัง บอกไว้ก่อน โอ้โหอุ้ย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 ปืนแดง สวยแล้วครับ โอ้ยโหเยอะไปอ่ะ <laughs> เสากลางอ่ะไม่ทันเลย โนเดนครับผม มาจ้า ยานแม่ลงไป เอาเสาเอาเสาเพื่อนเอาเสาก่อนเอาไอ้เกลนี่มันมาป่วนนี่เอง ไม่ แหมนิดเดียวเว้ยแต่มันว่ะ โอ้ยมันโคตรเลย ว้าว แมทเทอร์แมทเทอร์ <laughs> อุ้ยแปดล้านหนึ่งเลยครับผม ว้าวว้าวว้าวสุดยอดสิบสองคิวสี่เสาแปดล้าน บีมอสครับ จัดการอีนี่ก่อนดี แหม เอาใหญ่เอาใหญ่ จัดไปชุดใหญ่ชุดใหญ่เอายันแม่ลงไปครับ ตัวนี้ครับผมเจาะโล่ด้วย โอ้โห ทั้งหมดทั้งหมด <laughs> อู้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 กระทิงมาสวยแล้ว ว้าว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 โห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 หุยเฮ้ย มันจะมาคึกอะไรขนาดนี้เดี๋ยวก่อน ดันแม่ลงไปครับ ว้าว โอ้โห เพียบเลยว่ะเฮ้ยเพียบเลยว่ะเฮ้ย ว้าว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 แหม reflex ก็นานเหลือเกินนะ จัดไป ยันแม่หิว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 โอ้ยหมดอีก เออเออให้มันได้อย่างนี้สิมอส <laughs> ไปครับผม ตัวไหนตัวไหนอีกตัวไหนอีกฝั่งนู้นฝั่งนู้นมันมันมันกากันเหลือเกินนะ โอเคตัวนี้ครับ เจาะโล่ไป เฮ้ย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 ลูชดอมา เฮ้ยตัวนี้ก็มีโอ้โหเต็มไปหมดเลยอะไรเนี่ย เรียบร้อย โอ้ยกระตุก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 ยานแม่ลงไปครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งจ้าไป เอาเสานี้คืนก่อนหุ้ยหายตัวได้อ๋อ เดี๋ยวมันจะกลับมาไหม อ่าเรามีอีกสองปืน เรียบร้อยแรมเพจกันไป ก็อดไลท์กันไปอีก เปลี่ยนเสาไหมโอเค ตัวนี้ครับตัวนี้ครับเจาะโล่ก่อน ยานแม่ลงไปด้วย ไปไหนไปไหน โดนล็อกสิจ้า <laughs> โว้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  ว้าวว้าวว้าว อุ้ยหม้อไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเมตรเมตรนะเมตรนะลงมาลงมา come on เมตร เรียบร้อย อู้ยไฟไฟไอ้นี่ไฟ ไม่ได้ว่ะมันต้องจัดการมันก่อนไม่งั้นมันลำบากกันเนี่ย โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก สวยแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยเลย ไซเรนครับผม มาเถอะมาเถอะ <laughs> เปิดด้วย Behemoth ครับ ใช้ Puncher เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเข้าเสากลางก่อนเข้าเสากลางก่อนเปล่าวะ คือโอ้โหไปสี่ตัว โอ้ my god กูจะรอดไหมเนี่ยเกมนี้ คือ คือไปไม่ถึกเลยอ่ะไปไม่ถึกเลยอ่ะ มากันเยอะขนาดนี้นะ อัวจะเอายังไงล่ะโอ้ยเจาะโล่ครับโป๊ะป้าโป๊ะ สกายรอต อุ้ยเครมันมันหมดแล้วเจาะโล่หมดแล้วอุ้ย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 สวยแล้วสวยแล้วยันแม่ลงไปก่อนเร็ว โอ้ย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  เรียบร้อยไปเรียบร้อยไป โอเคกลับมาต่ออุ้ยร่วงไงมันร่วงไว้เฮ้ย เอาเอาได้ได้เอาอย่างเงี้ยโอเคเพื่อนไปเอาเพื่อนไปเอานะเพื่อนไปเอานะ <laughs> แหมไม่ต้องมาเสนอหน้าเลย โว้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 ปืนแดงอีกแล้วครับ ว้าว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  เจาะโล่แม่งเลย เฮ้ยอย่าไม่ไม่ตายมันไม่ตายแต่ว่าเยอะขนาดนี้นะครับเพื่อนเราเยอะขนาดนี้นะครับ นายจะรอดได้ยังไงล่ะครับ โอโอโอเอโอเอโอเอ อุ้ยฮาปี้อ่ะ โอ้ไทฟอนไทฟอนไทฟอนว่ะ โอ้โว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 ้เจาะเราเราเราเผาซ่าเผาซ่า อู้เจาะโล่ก่อนเลยเจาะโล่ก่อนเลยนำโถกดผิด เอ้ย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 มันหยอดมันหยอดมาเว้ยมันหยอดมาแล้วก็หลบดิโอ้โหยันแม่ โอ้ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ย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 เฟลเลีย ว้าวหิวก่อน ว้าวว้าวว้าว เอ้ยเอ้ยโอ้ยเจอช็อตช็อตเป็นไงล่ะเจอมังกรน้ำแข็งเข้าไป เรียบร้อย ล็อกไว้ก่อนครับ เจาะโล่ไปเลย มันไส้ครับนี่ไงเจาะโล่เป็ดปะโถไอ้นี่ยังอยู่อ๋อตัวคนละตัวแล้วมั้งเนี่ย ว้าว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 เชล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  โอเคไปก่อนละ อุ้ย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 บีมอสน้ำเขียวว้าวว้าว ไม่ได้วะเฮ้ยไปไม่ได้วะเฮ้ย มามาเจาะโล่มาเลย โอ้โหปืนแดงอีกเฮ้ยเชลมา โอ้โหกระเด็นกระเด็น โอเค เรามาที่เสา <laughs> โอ้โหดูดิกระดึกกระดึกกระดึกเลยอะ ปืนแดงอีกแล้วอะ โอ้ยโอ้ย ปืนแดงจังเลยนะอ๋อมันใช้นี่แน่เลยว่ะพลขับไอ้ที่มันระเบิดแล้วปืนแดงอ่ะ โอ้โหสองตัวเลยเหรอ จัดการสักทีสิจัดการสักทีสิไอเนี่ยเฮ้ย จัดการสักที ไอเชลตัวเนี้ย เออยันแม่ลงไปหมั่นไส้ครับผม โอ้ยเกินระยะเกินระยะเกินระยะสวยแล้ว หลบก่อนครับ นะไอ้มันมันมันโถมันเกินระยะนะเกินระยะนะเข้ามาสิเข้ามาสิ แน่จริงเข้ามาในระยะดิ ไอ้นี่ไอ้นี่ โอเค ว้าวว้าวว้าวไททันมาแล้วครับ เรียบร้อยต้องเจอเจาะโลกไปไอ้พวกนี้ <laughs> หมอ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  หมอหมอไม่หมอก็มีโล่ แต่ว่าโอ้โหหิวหิวหิวสู้หิวสู้หลบก่อนโอ้ยันแม่ลงมาอีกแล้ว ว้าว ไหน อยู่ไหนหมอโอ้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 เฟรปีครับ เรียบร้อยรัมเพจกันปิ๊ง <laughs> เออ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 ไปก่อนค่อยๆเดินกันไปไปไปไอยานแม่ลงไป โอเค เฮ้ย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 ปืนโค้งว่ะปืนโค้งว่ะ เจาะโล่ไปก่อนเลย โอ้โห เกือบหมดหลอด <laughs> ล็อกไว้ก่อนครับ อุ้ยอุ้ยติดรังเพลิงอยู่นิดนึง เฮ้ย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  โลขึ้น ไม่เท่าไรแล้วครับผมเดี๋ยวก็อ้ายวืด <laughs> วืด ยิงวืดโอ้โหมินเดอร์มินเดอร์ โวเฟเลียครับ ว้าว โอเค เฮ้ยเฮ้ยหมอมาหมอมาหมอมาใจเย็นหมอ หิวไม่ขึ้น <laughs> หิวไม่ขึ้น <laughs> เฮ้ยตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นตัวอะไรเนี่ย โอ้เมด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  no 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 โอ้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 เดี๋ยวกันนะตัวนี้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 สกายรอดสกายรอด ว้าว ว้าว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 สวยแล้วครับโอ้โหโอ้โห เจาะโลกก่อนเลย เรียบร้อย yes <laughs> ว้าว ยึดครองครับผมด่านมูน เรา เปิดด้วย Behemoth ครับใช้ Puncher โมดูลเจาะโล่ด้วยนะ <laughs> ไปไป โอเคครับเรา มันเป็นล็อกอะไรตัวนี้เออตัวนี้ ว้าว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  มาจ้า โว้โว้โว้ขอลบก่อนขอลบก่อนโอ้โห ไอ้นู่นไอ้นู่นแหม ใส่ใหญ่เลยใส่ใหญ่เลย Behemoth Behemoth โอ้ว้าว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  เฮ้ยนี่โอ้ยไม่ตายมันไม่ตาย มาดวลกัน Behemoth ดวลกัน โอ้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 โลขึ้นครับ มาจ้ามาจ้า ว้าว โอ้ยมีหมอฮิวด้วยสุดยอดไปเลย โอ้โหเฮ้ยมัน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 อึดเว้ยเฮ้ย เจาะโล่ไปก่อนเลยครับ เฮ้ยนิดเดียวเฮ้ยเฮ้ยเอาไม่เอาไม่ได้เจาะนี่หว่าโถกดไม่โดนบ้าบอ ไปเพื่อน เจาะโล่ไปก่อนเลยอันนี้ชัวร์ อันเนี้ยชัวร์โอ้โถโถโถปีนเป้า โอ้ย เออเออเออ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ต้องไปไอ้เจไอ้ตัวข้างบนก่อนนะ ฮะฮะ ตัวข้างบนมันอะไรกัน แหมไม่งั้นไม่ได้ไม่งั้นไม่ได้นะ ไอ้นี่ใช่ไหมเชลเหรอ เจาะโล่เข้าไป เออไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเอาเสาตัวนี้ก่อนนะ โอ้โห โอ้โหมันเห็นแน่เลยวะ มันเห็นยัง งานไง โว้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  โอ้ยโอ้โหโคตรแรงเฮ้ย อ๋อแนนมาด้วย บ้าบอ โอเคครับผมเฮ้ยเป็นยัง <laughs> เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเฮ้ย Puncher มันแรงมาก มันเลยทำให้โมดูลขึ้นเร็วไอ้โล่ม่วงขึ้นเร็วใช่ไหมเราเลยแก้ทางด้วยโมดูล Shieldbreaker ครับผมแล้วยิ่งพลขับนะทำให้แบบสามารถโหลดโมดูลได้เร็วขึ้นโมดูลอยู่ได้นานขึ้นอ่ามันเลยทำให้ไอ้โจ Shieldbreaker เนี่ยมาเร็วแล้วก็อยู่ได้นานครับผมนั่นแหละมันเลยทำให้ Puncher นี่นะ สุดยอดไปเลยแต่ว่าเราต้องดูจังหวะดีๆนะก่อนที่เราจะกด ไอ้โมดูลเจาะโล่ครับผม Puncher เราต้องเต็ม max เว้ยเฮ้ยอย่าแบบเหลือครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะยิงไม่มันเพราะว่ามัน reload ห้าวินาทีผมแต่ถ้าเกิดเป็นไอ้ปืนน้ำเขียวปืนไอ้ดีเครพวกเนี้ย มันก็ยังเออสามารถโหลดสามวินาทีสามารถโหลด ระหว่างที่แบบโมดูล Shieldbreaker ทำงานได้มันก็ยังโอเคแหละแต่อันนี้พัน <laughs> ห้าวินาทีครับผมมันก็ก้ำกึ่งมันเสียดายเสียดายโมดูลเวลามันกระสุน reload นะเนาะ แต่ว่าเฮ้ยใช้แล้วมันแบบเฮ้ย damage มันมหาศาลมากๆเลยอะ <laughs> โคตรสะใจเวลาแบบยิงเครปีอย่างเงี้ยนัวเนียนัวเนียกันปุ๊บโอ้โหเสร็จไททงไททันมา โคตรมันวู้ อะไรครับผมเพื่อนยังไงเพื่อนก็ลองใช้เซตนี้ได้นะผมรับรองว่ามันสะใจแน่นอนว้าวโอเคยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมใกล้จะอัปเดตอีเวนต์แล้ว เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้บอลเลอร์